สวัสดีค่ะ พบกับเจ้าโอนะคะ บ้านดีภาคตะวันออกค่ะ วันนี้นะคะมาที่บ้านลูกค้าค่ะที่ตำบลชากกอไผ่นะคะ จังหวัดระยองค่ะ วันนี้ได้ทำการโอนเป็นเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ทางนี้เราก็มายินดีกับทางเจ้าของบ้านนะคะ ว่าวันนี้รู้สึกกันยังไงนะคะ แล้วก็บรรยากาศคับคั่งมากเลย
ป้าเจ้าเขาเจ้าพาไปดูบรรยากาศหน่อยได้ไหมฮะอ่านะ
ได้ค่ะได้ค่ะบรรยากาศคับคั่งมากเลยค่ะ ตอนนี้ลูกค้ายืนอยู่ทางด้านนี้ค่ะ
โอเคครับผม
โอเค
หลังจากที่โอนบ้านกันเสร็จแล้วที่กรมที่ดินเมื่อเช้า
ใช
นี่คือ่บ้านที่ลูกค้าจะอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับที่อนุมัติแล้วเนาะโอเคอ่ะไปสอบถามความประทับใจสักนิดนึงดีกว่าว่าลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างนะครับนี่เลยเจ้าของ
ค่ะ ได้ค่ะน้องเตอร์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
บ้าน
สวัสดี
เจ้าของบ้าน
อ่า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
นะคะ วันนี้น้องเตอร์ได้ทำการโอนบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ เรียบร้อยครับ เมื่อเช้าเรียบร้อยครับ
นะคะใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวเดินทางนี้นิดนึง
อ่าเอาแบบ background สวยๆหน่อยเนาะนี่จะอยู่ตรงนี้อ่าตรงย่ายหนึ่งนะครับโอเคสอบถามความประทับใจบ้านหลังนี้นิดนึงครับเตอร์ครับตั้งแต่วันแรกที่มาเห็นจนวันนี้
โอเค
ก็
ถึงวันโอนประมาณสักสองอาทิตย์กว่า
ใช่
ใช่สองที่แบบ
ก็ จุดจุดเด่น
จริงๆ
จุดเด่นเลยนะ
อืม อ่า
มองม่านมาปุ๊บนี่แถบ
อ่า
คือมัน มันแปลกตากว่ากว่าหลังอื่นอะครับ ไอ้แถบสีส้ม
อ่า
ๆ ไอ้ตรงไม้ตรงเนี้ย
อ๋อ มันเป็นจุดละสายตา
ใช่ๆ
มันทำให้ถึงรู้สึกความเป็นแบบธรรมชาติเนาะเรียวๆเนาะ
ใช่ใช่ครับ มันก็เลยแบบแปลกตา ก็เลย เอ๊ะ ก็เลยโดนใจ อะไรเงี้ยครับ อา ก็เลยวันนั้นก็
อ๋อแปลกตาตรงนี้อย่างเดียวเหรอลูก <laughs> อ่าอ่า
เออ ข้างใน ข้างในด้วยนะข้างในแล้วก็ คือมีทั้งแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ก็ถือว่ากว้างพื้นที่ใช้สอยก็เยอะพอสมควร
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ครับผม
แล้วก็มีพื้นที่ด้านหน้าแล้วก็พื้นที่ด้านหลังนะคะเอาไว้สำหรับลูกค้าจะทำกิจกรรมเพิ่มเติมหรือว่าเป็นลานอเนกประสงค์อะไรก็อีกเรื่องหนึ่ง
ที่หน้าบ้าน ด้านหลัง ครับ ครับ
ได้แพลนไปแล้วว่าจะทำอะไร
เรียบร้อย
ๆอ่
เรียบร้อยอ่
เรียบร้อย
าโอเคครับต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเอ๊ะจุดเริ่มต้นนี่มาจากใครนะลูกค้าท่านนี้นะครับขอขอขออาพบสมาชิกของบริษัทบ้านนี้นะฮะ
า นั่นแน่
คนนี้นี่เองนะฮะ
เย้
ทำให้เราได้มาแบบมาเจอกันเป็นพรหมลิขิต
ใช
ต้อง
่
นะอ่า
ขอต้องขอขอบคุณพี่ ๆ ทั้ง สอง คนมากเลยนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือตอนแรกท้อใจไปแล้วว่าโอ้โฮ
อืม
ยังไง กู้ กู้ไม่ได้ กู้ไม่ผ่าน
อืม
ก็เลยสรุปว่าทักหาพี่กวางนะ โอ้โฮ เรียบร้อยเลย เขาบอกเดี๋ยวพี่จัดการให้ทีเดียวเลย ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ทันทีประมาณ สอง อาทิตย์รู้ผล
แล้วตอนนั้นคือคือรู้สึกยังไงว่าทำไมกู้ไม่ผ่านมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นเหตุการณ์ยังไง
ไวมาก รู้สึกอืม เรา เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเรา
อืม
ศักยภาพในการผ่อนเราไม่พอเหรอ นู่นนี่นั่นแต่ว่าพอดูดีแล้วอะ
อืม อืม
มัน มันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับเซลส์ที่เขามีความสามารถที่จะทำให้เรากู้ได้
อืมอืม
เยอะมากขึ้น
อ่า
ครับผม
อืม อืม
อืม
ครับผมรู้สึกว่ากู้ไปประมาณสองล้านห้านะ
ครับผม
ผ่อนเท่าไหร่นะเริ่มต้น
ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทครับ
ใช่ปะ
จริงๆ ตอนแรกนะคิดว่าน่าจะ
ตกตกใจตกใจ
ผ่อนหมื่นกว่าบาทด้วย
จริง
เจ็ด
เออ
จริงๆมันไม่ได้นะราคาผ่อนราคานี้นะมันต้องไป
ครับ
ใช่
หมื่นกว่าเนาะตกใจมาก
ใช่ใช่จริงตกใจ
ครับ
นะครับอืม
เหมือนกัน คือแบบเป็น case study ดีๆเลย เพราะว่าตอนแรกอะที่ที่คุยกับน้องอะน้องคุยกับเซลล์โครงการอะไรเราก็ไม่รู้นะ
อืม
อันนี้พี่ก็ไม่รู้หนูนะ
ครับ
ก็ได้ล้านเก้าใช่ปะ
ใช่ครับร้านเก่า
ได้วงเงินล้านเก้าเดี๋ยวทีนี้ดูดูแล้วว่าศักยภาพน้องน่าจะได้มากกว่าล้านเก้าค่ะ ก็เลยส่ง
อ่า
ครับ
เรื่องเข้ามาที่บริษัทเรา
สรุปผ่อน เจ็ดพันสองร้อย บาท
เจ็ดพันสองร้อย บาท
ประมาณนี้นะครับโอเคแล้วในส่วนของนะครับอ่าพรหมลิขิตที่ทำให้มาเจอกับบริษัทบ้านดีน้องกวางนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ลูกค้าตัวเองได้โอนแล้วจากที่น้องกวางเนี่ยทำงานออนไลน์นะอยู่ที่พนัสนิคมชลบุรีนะครับซึ่งไม่เคยเจอทรัพย์และไม่เคยเห็นหน้าลูกค้าเลยนะครับวันนี้ได้
ใช่ อ่า ก็
อนุมัติและโอนบ้านให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับ
จะบอกว่าเคสเนี้ยนะคะแบบรู้สึกอิ่มใจมาก
อืม
ดีใจมากเลยเพราะว่าตอนแรกอะใจแป้วไปแล้วคิดว่าแบบ
อืม
เออน้องจะสนใจจริงๆหรือเปล่าตอนแรกแล้วก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยน้องจะกู้ได้ขนาดไหนเพราะว่าน้องอะเคยยื่นกู้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าทางเราอะก็ทำได้มากกว่ามากกว่าที่น้องเคยไปมาเรารู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็น้องก็
อ่า
ดีใจจริงๆด้วยน้องอยากได้บ้านจริง
ใช่ ทางบริษัทเราทำให้ลูกลูกค้าเข็มขัดสั้น
ๆคาดไม่
อืมคาดไม่ถึง
อ่
ถึง
น่า
านะครับ
มุกเด็ดอีกแล้ว
โอ้โห
โอเคครับผมสุดท้ายนี้ครับก็ฝากน้องเตอร์นะครับอ่าแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่อยากได้บ้านเนาะนะช่วยขายบริษัทพี่นิดนึงนะฮะอ่าครับผมเชิญเลยครับ
ครับ ครับสำหรับคนที่อยากได้บ้านนะครับไม่ไม่
<laughs> ค่ะ
ไม่ต้องกลัวการซื้อบ้านหลังแรกนะครับ มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรขนาดนั้นถ้าเราศึกษาหรือหา
อืม อือฮึ
ค หาเซลส์ที่แบบว่าคอย support ให้เราอะ
ค่ะ
ดำเนินการให้เราอะได้ยะ เป็นอย่างดีอะ ยังไงบ้านหลังแรกยังไงก็ได้ง่ายอย่าง
โอ
ได้ง่ายดายได้อย่างแน่นอนครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณน้องเตอร์มากๆนะ
ได้ค่ะ ได้
ครับผม
ครับแล้วก็ขอบคุณ
เลย
ครับครับ
นะครับอ่า
ขอบคุณมากค่ะ
พี่ๆน้องๆน่ารักของบริษัทบ้านดีวันนี้ลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับบ๊ายบาย
เก่งมากน้องน้องขายของด้วย